ทางด้านของพุทธอิสระนะคะก็มีการติดต่อขอนำการ์ดม็อบประชาธิปัตย์จำนวน 5 คนนะคะเข้ามอบตัวหลังรุมทำร้ายแล้วก็ยิงทหารยศพันเอกอาการสาหัสนะคะพร้อมกับมีการกำชับการทำงานอย่างมีระบบแล้วก็สุภาพเพื่อที่จะป้องกันภาพลักษณ์การชุมนุมที่ถูกมองว่าเป็นอันธพาลค่ะ พระพุทธอิสระกล่าวที่เวทีการชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์ถนนแจ้งวัฒนะถึงคดีพันเอกวิทยวัฒน์วัฒนกุลรองผู้อำนวยการกองวิเทศสัมพันธ์สำนักวิเทศสัมพันธ์กรมข่าวทหารถูกกลุ่มกาดม็อบที่ถนนแจ้งวัฒนะใช้ปืนยิงใส่และรุมทำร้ายอาการสาหัสระหว่างลงจากรถไปยกกรวยขวางทางกลับบ้านว่าวันนี้ได้ติดต่อกับพันตำรวจเอกอาทิตย์พงศิวาภัยผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องเพื่อขอนำตัวกาดที่ก่อเหตุจำนวน 5 คนโดยจำนวนนี้เป็นกาดที่ก่อเหตุจำนวน 4 คนหัวหน้ากาด 1 คนทั้งนี้พระพุทธอิสระระบุนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อหาพยายามฆ่าและตั้งวงเงินประกันตัวไว้รายละ 450,000 บาทนอกจากนี้ผู้เสียหายได้แจ้งความดำเนินคดีกับกาดไว้จำนวนกว่า 10 คนจึงมองว่าเกินความเป็นจริงเพราะในจุดดังกล่าวมีกาดประจำไม่ถึง 10 คนจึงขอให้ตำรวจนำผู้เสียหายมาชี้ตัวและพร้อมให้จับกุมไปดำเนินคดี ในส่วนของหลักทรัพย์ประกันอาจนำโฉนดของวัดอ้อมน้อยไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันและต้องการให้คดีทำร้ายร่างกายนายทหารคนนี้จบลงโดยเร็วพร้อมให้ความร่วมมือทุกอย่างแม้กระทั่งการนำกาดไปมอบตัวอย่างไรก็ตามวันนี้พระพุทธอิสระระบุนะคะว่าได้มอบหมายให้หัวหน้ากาดนำกระเช้าดอกไม้และเงินช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นค่ารักษาพยาบาลจำนวน 50,000 บาทไปมอบให้ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจากนี้ได้มีการเรียกประชุมกาดเวทีแจ้งวัฒนะเพื่อทำความเข้าใจถึงการดูแลพื้นที่ในช่วงนี้โดยมีการกำชับให้มีการดูแลจุดตรวจสกัดให้มีระบบมากขึ้นและมีความสุภาพในการขอตรวจค้นพร้อมกับย้ำนะคะให้กาดควบคุมดูแลกันเองไม่เกิดปัญหากระทบกระทั่งจนส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์การชุมนุมอีกและหากมีกาดรายใดฝ่าฝืนให้คัดออกจากการทำหน้าที่ทันที ขณะที่พระพุทธอิสระยังกล่าวถึงกรณีเหตุการณ์อาคารกองทัพไทยนะคะถูกยิงจนกระจกแตกนะคะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นหลังเกิดเหตุการรุมทำร้ายนายทหารยศพันเอก 1 วันโดยได้มีการรับรายงานนะคะว่ามีการยิงปืนไรเฟิลนะคะ2 นัดมาจากอาคารด้านซอยแจ้งวัฒนะ 9 สันนิษฐานว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ให้ทหารเข้าใจผิดกับกลุ่มผู้ชุมนุมเวทีแจ้งวัฒนะในประเด็นนี้คงไม่ต้องมีการพูดคุยทำความเข้าใจกันเพราะทางกองทัพเองก็ย่อมทราบดีว่ามีทหารแตงโมปะปนอยู่คนกลุ่มนี้ไม่พอใจที่มีเวทีม็อบแจ้งวัฒนะจึงอาจจะเชื่อมโยงกับการทำใบปลิว อย่างไรก็ตามการติดตามนะคะหรือว่าติดต่อการนำการ์ดของม็อบประชาธิปัตย์เวทีถนนแจ้งวัฒนะครั้งนี้ถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบครั้งแรกของพระพุทธอิสระหลังจากการ์ดได้ทำร้ายประชาชนและก็ยิงผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาในย่านนั้นบาดเจ็บสาหัสมาแล้วหลายรายค่ะ